โยมเคยบนไหมในชีวิตหนึ่งอะ บนใคร บนใครก็ได้เราไม่รู้จัก ในชีวิตหนึ่งอะ แต่มาก็อยากจะบนเหมือนกันเอาหัวหมูกี่หัวก็ให้ บนไม่ต้องฉันข้าวอะนะ ทำยังไงจะไม่ฉันข้าว อันที่จริงไว้ฉันข้าวก็ได้ไม่ต้องบนหรอก นะ ไม่หายใจซะไม่ฉันข้าว แต่เราก็ยังอยากหายใจอยู่อะนะ ทีนี้หายใจอยู่เราจะไม่กินได้ไงเราก็จะไปบน โยมใครบนได้บ้าง เขาบอกไม่เชื่ออย่าโยลบหลู่นะก็บนสำเร็จมาแล้ว โยมบนแล้วโยมนอนเฉยๆที มันจะได้มาไหม โยมลองเนี่ยนั่งอยู่ที่เนี่ยโยมอยากได้แต่ที่ดินสัก50 ตารางวาโยมก็บนเอา เสร็จแล้วก็โยมก็นอนเลย นะ โยมได้แล้วโยมบนเถอะ หัวหมูกี่หัวก็ให้ อยากจะเอาอะไรให้หมดแหละ นะ โยมก็ยังบนอยู่ บางคนก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง บางคนเนี่ย มีความสามารถอยู่แล้วแต่ความมั่นใจไม่มี พอทำอะไรก็จะให้สำเร็จ มีที่อยู่แล้วเนี่ยขายไม่ได้ ก็จะไปบนให้ขายได้พอบนปุ๊บมันขายได้เลยโอ้โห แก้บนใหญ่ไข่เป็น พันเป็นหมื่นลูก ไม่ กินกันเข้าไปดิ แจกไข่เป็นหมื่นเนี่ย นะ อันมาผ่านไปที่ ฉะเชิงเทรา วัดหลวงพ่อโสธร มีกิจกรรมรับต้มไข่ ต้มไข่ ยังมีเป็นอาชีพได้ รับต้มไข่แล้วก็ไม่ใช่ที่เดียว แสดงว่าคนเนี่ย100 คนจะต้องมีบนสักคนหนึ่งแหละ นะอยู่ที่เนี่ยโยมใครเคยบนมาบ้างยกมือดิ 1 2อันไหนเนาะเคยบนใครเคยบนไหนยกมืออาจจะมาเอาสถิติ อ้าว ไหนโยมนิพนธ์มาเมื่อวาน มาปฏิบัติ 7-8 วันน่ะ ไม่ยกมือ เห็นไหมไม่โยมไม่กล้ายกหรือเปล่า โยมยก ถามว่าเราบนทำไม เรามีความสามารถไหม ถ้าโยมไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วโยมจะไปบนอะไร แต่โยมมีที่อยู่แล้วอ่ะโยมจะขายที่โยมก็อยากจะขายก็ไปบนเอา บอกขายก็บอกโยมไม่มีใครรู้อ่ะโยมบอกอยู่ในกลุ่มของโยมไม่กี่คน โยมลองประกาศดูสิ ประกาศให้คนในเมืองไทยนี่รู้ทุกคนที่ใครอยากจะได้ที่ตรงนี้ ราคาเท่านี้ ปกติราคาเท่านี้ตอนนี้เราจะขายเท่านี้ โยมไม่ต้องไปบนหรอกนะประกาศปุ๊บมันก็จะขายได้แล้วแหละถ้าโยมมันไม่แพง เห็นไหม ก็ที่เขาขาย100อ่ะโยมขาย50อ่ะ จะต้องไปบนไหม บนก็ได้โยมขายสัก1,000ที่เขาขาย100เอ้า แต่บนขายได้เนี่ยโยมตั้งราคาไว้1,000โยมดีตีมันจะขายได้ไหม ถ้าขายได้โยมก็ให้ส่วนที่ พิเศษที่ได้มาเนี่ยโยมก็ไปให้ แบ่งให้เขา เห็นไหม โยมไม่มีความมั่นใจ โยมก็ไปบน พอมันได้มาแล้วก็อย่าลบหลู่ โยมทำเหมือนนั่นมาว่าสินะ อนาถาบิณฑิกะเนี่ยเทวดายังไล่ออกจากบ้านเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะ <coughs> เทวดาเดือดร้อนอ่ะ เห็นไหมในพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่ นะแล้วโยมจะไปบนเทวดาอีกเทวดายังเอาตัวเองไม่รอดเลยอ่ะ เห็นไหม จริงๆแล้วก็ คือ เขาช่วยได้ ในลักษณะที่ เหมือนกับ <coughs> พระภิกษุเดินทาง เหน็ดเหนื่อยก็ไปนั่งที่ร่มไม้ ก็อยากจะได้น้ำดื่มเทวดาก็เอามาให้ เห็นไหม เนี่ยไม่มีเรื่องอย่างนี้ ขอได้ แต่มันก็ต้องขอ ตามสมควรแหละ แต่โยมไม่มั่นใจ ทำไรกูบนเอาไว้ก่อน นะ ให้นู่นให้นี่พอได้มาแล้วก็เลยบนบ่อยๆลูกไม่เชื่อฟังก็ไปบน ลูกป่วยก็ไปบน ลูกจะสอบอะไรก็ไปบน บนกันหนัก นะ แล้วมันดูดิถ้าลองทุกคนเนี่ยที่เขามีการสอบอ่ะถ้าทุกคนมันบนหมดอ่ะ แล้วสอบได้หมดอ่ะมันจะเอาที่ไหนเรียน ใครก็อยากจะตรงนี้ก็ไปบน นะเทวดารับไหวเหรอเจ้ารับไหวเหรอ เห็นไหมมีสติหน่อย คิดหน่อยดิโยมอยากจะได้อะไร นะ แล้วเรามีศักยภาพที่จะได้มันไหม แล้วก็ทำเอา ให้มีความมั่นใจบ้าง บนอยากจะมาวัด อย่างเงี้ยหน้าบนหน่อยแล้วก็พยายามจะมานะ <laughs> ขอให้ได้มาสักทีหนึ่ง พูดไปอย่างนี้แหละไปวัดนี้ขอให้ได้มาสักทีหนึ่ง บางทีก็ไม่มีเวลาก็บอก ทำไงขอให้ได้มาสักทีเถอะในชีวิตหนึ่ง อย่างนี้ไม่รู้ว่าบนหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ แต่พอจิตมันตั้งจะมาอยู่แล้วอ่ะพอมีโอกาสมันก็มาได้ เหมือนกับโยมบนอย่างเงี้ย อยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ แล้วโยมก็ทำเอาอ่ะบางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้ นะ บางคน บนเป็น10แล้วก็ไม่แก้หรอก <laughs> ไม่รู้สำเร็จมาจากตรงไหนก็เลยแก้มันหมดเลยได้มาทีเดียว บางทีลืมไปบ้างเอาไอ้ที่ลืมก็แถมหน่อย <laughs> ตลกดีไหมล่ะ นี่ มัน เราเป็นมนุษย์แล้ว นะไม่ใช่สัตว์ เดรัจฉานนี่ เป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะ อย่างไงมาบอกว่า ใครมาเรียกเราไอ้สัตว์อีสัตว์เนี่ยอย่าไปโกรธเขามันเรื่องจริง <laughs> เห็นไหม แต่เนี่ยโยมดูดิใครมาเรียกต่อหน้าเนี่ย หูร้อนนะดิ <laughs> ไอ้สัตว์นี่ หูร้อน โยมไปเรียกหมาดิไอ้สัตว์ มันเฉยๆเพราะ มันยอมรับไง มันเป็นสัตว์วัวควายมันยอมรับ แต่คนไม่ยอมรับเราเป็นสัตว์แต่เป็นสัตว์จริงๆนะ เห็นไหม นี่เมื่อเช้าก็มีกฎหมายออก ทารุณกรรมสัตว์ สัตว์บางประเภทก็น่าสงสารเนาะขนาดมีกฎหมายแล้วมันยัง คุ้มครองมันไม่ได้เลยเนาะ แต่หมาแมวตอนเนี้ย มันมีกฎหมายคุ้มครองนะ ใครไปตีเข้าอ่ะ ระวังนะ เหมือนอันมาเนี่ย ถือหนังกระติกยิงหมาเนี่ย ระวังออกข่าว แต่มาไม่กลัวหรอกนะ เพราะมาจะสอนมันนี่ แต่มาไม่ได้ฆ่ามันนี่ นะ แต่ถ้าลองมันถูกมันตายอ่ะมันมาก็ไม่ ก็มันจะตายอ่ะ โดนแค่นี้ละตายแล้ว เห็นไหม ไอ้อย่างนั้นมาบอกว่าน่าสงสารดัดสัตว์บางประเภท ที่มันมีกฎหมายคุ้มครองแล้วแต่มันก็ไม่อยู่ในกฎหมายที่คุ้มครอง โยมนึกดูที่สัตว์อะไรบ้าง <coughs> ยุง แมลงวัน ทารุณยฆาตไหม มันตายไหม หนา มด เป็นแต่ทารุณยฆาตไหมถ้ามันตายอ่ะ นะมันก็สัตว์มีชีวิตหนึ่งเหมือนกัน ยิ่งงันมาเคยไปอยู่ชายทะเลอ่ะ เช้าๆนี่ พักชายทะเลแล้วก็ออกเดิน เช้าๆท่าเรือนี่โอ้โหโยมเอา สัตว์ ทะเลมากองเป็นภูเขานี่ แล้วก็ทุกวันทุกวันเป็นอย่างเนี้ย อันมาก็นึกโอ้โหนี่เขา ชาวประมงนี่เขาฆ่าสัตว์ วันหนึ่งเท่าไหร่ ไม่มีเป็นหมื่นเป็นแสนนะเป็นหลายล้านนะตัวเล็กๆกับเป็นกองภูเขาอ่ะ เห็นไหมอย่างนี้ไม่เป็นกาทารุณยฆาต ปลาเนี่ยในตลาดเนี่ยทุบหัวดินเดียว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  เป็นทารุณยฆาตไหม โยมดูที่ นะ มัน เราเพียงแต่คิดเอาเท่านั้นเอง ว่าอย่างนี้มันเป็นทารุณยฆาตนะอย่างนี้ไม่เป็นทารุณยฆาตอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ นะ ยุงกัดแต่ยังไม่ทัน เห็นตัวมันเลยตบแล้ว เห็นไหม มันตายแล้วก็เฉยๆนะ อย่างนี้ดูดิหมา นี่นส.แพทย์ ปี6ด้วยมั้ง แต่มาก็ไม่ตอนนี้ ดู รายละเอียดไม่ได้เพราะตามันไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นตัวเล็กๆเห็นแต่ตัวใหญ่ๆรายละเอียดก็เลยไม่รู้อ่ะ เนาะ ก็บอกว่าเป็นทารุณยฆาต แต่ไม่รู้ว่ามันเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยหนังสือพิมพ์มันลงอยู่ โยมดูติ ชีวิตแต่มันอยู่ที่เราคิดเอาเอง นะอย่างเช่นบนอย่างเงี้ย โยม อยู่ในโลกของความกลัว กลัวว่ามันจะเป็นอย่างโน้นกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนี้กลัวว่ามันจะไม่ได้อย่างนี้ กลัวว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้กลัวว่ามันจะเป็นอย่างนี้ โยมก็เลยไปบน อยากได้ก็ไปบน ไม่อยากได้ก็ไปบน อยู่ที่โยมคิดเอาเอง เดี๋ยวนี้ประเทศไทย นะเจออะไรแปลกๆไหว้หมด อันที่จริงสัตว์มันเกิดมาแปลกๆเนี่ยมันเป็นอกุศลกรรมของมัน นะเกิดมาไม่สมบูรณ์เนี่ยโยมก็ไปจุดธูปไหว้ เห็นเป็น ไปไหว้สัตว์จากมนุษย์เป็นไหว้สัตว์มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ เห็นไหมอ่ะ บางพวกไม่รู้อะไรเลยจริงๆน่าสงสารไหมล่ะ นะ โยมก็ยัง พวกบ้าบินน่ะกูจะทำของกูอย่างเงี้ยใครว่ายังไงช่างหัวมัน พระจะพูดยังไงช่างพระ ไม่ใช่ช่างหัวพระนะฮะ ยังเกรงใจหน่อย พระจะทำยังไงช่างพระ ใครจะทำยังไงช่างหัวมัน ยังเคารพพระหน่อย เห็นไหม พี่ โยมกลัวเอง ความกลัวมันเป็นอกุศลนะ ปัญญามันไม่เกิด นั้นอย่ากลัวมีความมั่นใจ เมื่อวานเนี่ยคณะ โยมเนี่ยนั่งอยู่นี่แหละ อาตมาให้ท่องการเดินทางสู่ความสุขอ่ะ โอ้โหช่องเป็นชั่วโมง ตายดีนะเมื่อวานเนี่ยมาลมดี เอา โยมว่าไป เห็น กำลังของโยมเนี่ยมันท่องได้ แต่โยมยังทิ้งของเก่าไม่ได้โยมพวกบ้าบินน่ะ นะ ชอบตามคนอื่นเขาเฮไปเฮไป เรียกว่าตามขยมแต่ไม่เป็นผู้นำเพราะมันกลัวไง ตลอดชีวิตมีแต่ความกลัว แล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ไงอ่ะ นะไม่กล้านำเลยอ่ะ นะ ทั้งที่ไม่เสียตังค์เลย แต่มันฝึกสั่งสมความกลัวมาเนี่ยไม่กล้าออกเสียง อันที่จริงก่อนที่อาตมาจะลงมามาก็ได้ยินพระสอนแล้ว ถามโยม ได้ยังไม่ได้ท่อง ตายแล้วมาวัดป่าวชิรบรรพตมันพดทำไม นะ เนี่ยเหมือนกับบนเนี่ยโยมบนถ้าลองโยมบนเนี่ยโยมไม่ต้องมาวัดป่าวชิรบรรพตหรอก นะ คือปัญญาระดับอย่างเนี้ยมันโอ้ย มาแล้วก็แก้ไขหน่อย นะ เอาไอ้ที่มันเป็นประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โยมไม่ต้องไปขอใคร นะ อันที่จริงขอเขากินเนี่ยมัน ขออย่างพระเนี่ยเขาเรียกว่าขออย่างไม่กระทบเดือดร้อนใครจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็แล้วไป นะ ไม่ใช่ขอแล้วมันจะได้ แต่เราก็ดูคนที่จะให้แหละว่าสมควรที่จะขอไหม เนี่ยเหมือนกับพระเนี่ย พระก็บอกว่าขอทานมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ขออย่างพระแค่นั้นเอง นะ เห็นไหมอ่ะ ไม่โอ้โห ไปขอเขาให้อย่าง สงสารเนี่ยมันไม่ใช่ นะอย่างพระไปขอเนี่ยเขาไม่ให้ด้วยความสงสารหรอกนะ เขาตั้งใจให้อย่างดีจบหัวจบเกล้า นะเอาของดีๆมาถวาย นี่เรียกว่าขออย่างพระ เห็นไหมอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้พระมันน่าให้หรือเปล่าวะจริงๆแล้วบางองค์ไม่น่าให้เลย นะ บางองค์เนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ใส่บาตรพระแล้วมาวัดป่าวชิรบรรพตดีกว่า นะโยมจะรู้ได้ไงว่าองค์ไหนพระเขาประพฤติปฏิบัติองค์ไหนไม่ประพฤติปฏิบัติ นะ มาวัดป่าวชิรบรรพตสบายใจ แต่ คือแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกนะ บางคนก็เอาหนังเสือมาคลุมมาไว้ก็ได้ทั้งๆที่เป็นลา เห็นไหมพระไม่ใช่ว่าโอ้ยเหมือนกันทั้งหมดก็ไม่ใช่ บางองค์ก็ไม่ควรใส่บาตรนะ เพราะปลอมมาเนี่ยแต่โยมก็ไม่รู้เห็นผ้าเหลืองโยมก็ใส่แล้ว เหมือนกับช้าง หัวหน้าโขงเนี่ยเป็น พระโพธิสัตว์ เกิดเป็นช้าง เห็นผ้าเหลืองก็ ทำความเคารพ ทีนี้ในพานเนี่ยเอาผ้าเหลืองไปคลุม ก็คาบช้าง ตัวหลังๆกิน เอามาขายกินแล้วก็เอามาขาย นะ เนี่ย พระบางองค์เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นนะโดนหลอก โยมมาเล่าให้ฟัง มาบิณฑบาต ต้องการบริขาร ธุดงค์ โยมก็ซื้อบาตรซื้อกดถวายไม่เอาหรอกอย่างนี้ไม่ชอบใจจะเอาเงินโอ้โห โยมก็ ให้ โยมก็บ้าจี้ด้วย พระจะเอาตังก็ให้ โอ้ยไม่ถูกใจดูดิ เห็นไหมอ่ะ พระที่ไหนเขาจะไปขอโยมอย่างนั้น เขาขออย่างพระเนี่ยเห็นไหม ดูโยมก็เรียกว่าใช้ปัญญาหน่อยโอ้โหประเภท เนี่ยไม้มาวัดป่าวชิรบรรพตบางทีโยมกระเทือนนะ เพราะมาพูดแล้วมันเข้าไปแทงในจิตใจโน่นเนี่ย หาว่าไม่มีปัญญา ไม่ใช่หานะโยมไม่มีปัญญาจริงๆเราไม่โยมใช้ไม่เป็นมีแต่โยมใช้ไม่เป็น เรียกว่ามีปัญญาแล้วไม่ใช้ นะเหมือนเมื่อวานเนี่ยมาเห็นศักยภาพของโยมมีแต่โยมไม่ใช้ อันมาพยายามให้ออกมาเนี่ย นะ ให้ออกมาให้ว่าเสียงดังๆไหนโยมลองที่การเดินทางสู่ความสุขพร้อมกันที่เอาเสียงดังๆ เสียงดังหน่อยวานเนี่ยเอา
สมาธิปัญญา ความสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล ความรักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา ศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลางปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียดกิเลสอย่างหยาบคือความโลภโกรธหลงที่ออกมาทางคำพูดทางการกระทำกิเลสอย่างกลางคือความโลภโกรธหลงที่เกิดทางใจ กิเลสอย่างละเอียดคือความโลภโกรธหลงที่พร้อมจะเกิดขึ้น
เห็นไหมไม่ติดขัดเลยเพราะมันคล่องปากไง เห็นไหม จริงๆแล้วอย่างบางคนก็เอาอีกแล้วกูไม่มาแล้ววัดป่าวชิรบรรพตมาแล้วโดนด่าทุกที พระบอกก็บอกว่าพระด่า เห็นไหม แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร เนี่ยที่อ่านมาเน้นเนี่ย ถามโยมรู้จักศีลไหม รู้จักสมาธิไหมรู้จักปัญญาไหมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม โอ้โหไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปบ่นเอา ดูดิ เหมือนกับแม้ไอ้ โยมเคยได้ยินข่าวไหมต้นไม้ล้มทับบ้านน่ะ นะแล้วจะไปตัดก็ไม่ได้โยมต้องหนีออกจากบ้านเนี่ย มันน่าด่าไหม มันน่าบอกไหม ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเนี่ย พระเทศก็บอกว่าพระด่า โยมด่าก็บอกว่าโยมเทศ เห็นไหม ผู้รักษากฎหมายอ่ะมันใช้กฎหมายไม่เป็น อะไร ไป ไม้ต้นไม้ล้มทับบ้านแล้วตัดไม่ได้ตัดแล้วผิดกฎหมายมันประสาทกันใหญ่ นั่นนู่นน่ะมันต้อง อันที่จริงคนเขาบัญญัติกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ก็ให้พิจารณาแล้วทำไมอ่ะทำไมมันตัดได้อ่ะ เห็นไหมมันผิดกฎหมายนะทำไมมันตัดได้ ก็เหมือนกับกฎหมายการุญยฆาตนี่แหละ บางอย่างมันก็เข้าข่ายบางอย่างมันไม่เข้าข่าย มันใช้มันให้เป็น ก็บัญญัติกฎหมาย พวกไม่รู้จักปัญญานี่ ไม่รู้จักศีลนี่ นะสมาธิก็ไม่เป็น มีแต่มิจฉาสมาธิ เห็นไหม มันบางทีมันก็ต้องสมน้ำหน้าแหละ นะ ใช้ไม่เป็น เนี่ยมาวัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยโยมจะได้สะดุ้งบ้าง ให้โยมสะดุ้งเอาไว้บ้าง เราไม่รู้จักศีลจริงๆศีลคืออะไรก็ไม่รู้ เอามาท่องศีลกันหน่อยมาก็บอกนี่ศีลคืออย่างนี้ รักษาศีลต้องทำอย่างนี้ นะ โยมตอบพร้อมกันรักษาศีลทำไม โอ้โหได้ศูนย์นะทีอย่างเงี้ย เขาไม่อยากถามว่าศีลคืออะไรเขาถามว่ารักษาศีลทำไม โอ้ยรักษาศีลเพื่ออะไร รักษาศีลเพื่ออะไร รักษาศีลทำไม ไม่เข้าใจปัญหาเนี่ยเพื่อกับไอ้ตัว ทำไมเนี่ยมันตัวเดียวกัน เห็นไหมโยมไม่เข้าใจรักษาศีลเพื่อกำจัดกิเลสอย่างหยาบเพราะในที่ท่องเนี่ยมันตรงตัว รักษาศีลทำไมก็เพื่อกำจัดกิเลสอย่างหยาบเอง โอ้ยเนี่ยท่อง แหมหน้าตีไหมล่ะ เขาบอกว่าท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอย่าให้เขาว่าอย่างนี้ ว่าแหมาวัดป่าวชิรบรรพตแล้วท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง อันมาไม่ต้องการอย่างนี้ ต้องการให้โยมเนี่ยรู้จักศีลจริงๆแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆใครสงสัยเนี่ย โยมก็อธิบายดิ นิยม พอยักเยื้องปัญหาหน่อยตอบไม่ได้แล้ว อะไร เพื่อกับทำไมเนี่ยมันตัวเดียวกัน นะทำทำไม ทำเพื่อ เห็นไหมเพื่อให้เกิดความสุข เห็นไหมมันตัวเดียวกันทำไมเป็นคำถาม ทำไมก็เพื่อไง เพราะมันเป็นจะ การเครื่องหมายของการถามปัญหา เห็นไหม โยมไม่เคยได้ยินได้ฟังโยมก็งงอะสิ สมควรงงแล้วเพราะโยมไม่เคยมานี่ โยมมาบ่อยๆโยมได้ยินบ่อยๆนะ เนี่ยมายังบอกว่ามาวัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยดี นะ โยมบางคนก็บอกโอ้โหอาหารอร่อย โยมมาเพื่ออาหารเอง ก็ยังดีนะมาแล้วเห็นอาหารอร่อย บางคนเห็นมาแล้วบอกไม่อึดอัด ก็ยังดีมาได้แค่นี้ แต่มาแล้วเนี่ยให้รู้จักศีลสมาธิปัญญา เอาศีลสมาธิปัญญาไปใช้ รักษาศีลให้เป็น ทำสมาธิให้เป็น นะ ทำสมาธิยังไงก็บอกว่าต้องมานั่งหลับตา ไม่ต้องนั่งหลับตาหรอกโยมไปนั่งทำไมถ้าจะทำสมาธิ ทำสมาธิต้องทำยังไง โยมตอบพร้อมกัน ทำสมาธิต้องทำไง ทำให้จิตตั้งมั่น ต้องทำให้จิตตั้งมั่น ทำยังไงก็ได้ไม่ต้องนั่งหลับตาก็ได้ โยม ทำงานอะไรโยมก็ทำได้ เห็นไหมอ่ะ ขับรถโยมไม่มีสมาธิเหรอ ทำสมาธิตอนนั้นก็ได้ นะ คือแต่ก็เรียกว่าทำให้มัน เหมือนโยมบางคนบอกว่าโยมไปทำสมาธิบนรถ ทำแล้วถนนไม่มีรถเลยอันมาบอกไม่ได้แล้วโยม สมัยก่อน ตายแล้วโยมทำอย่างนี้มันจะได้ไง โยมขับรถไปบนถนนไม่มีรถเลย แต่นี้มัน20-30 ปีแล้วอะตอนนี้ก็ตายไปแล้ว บอกโยมอย่าทำอย่างนี้ มันจิตไม่ส่งข้างนอกเลยอ่ะมันก็ไม่เห็นรถอะดิเพราะอะไรเพราะจักขุประสาทมันทำงานของมันแต่ ไอ้ความสัมปชัญญะมันไม่มี เห็นไหม บอกว่า ทำสมาธิตอนไหนก็ได้ไปทำในรถ บนถนนไม่มีรถเลยบอกอันตรายแล้วโยมทำไม่ถูก เห็นไหมล่ะ ทำตรงไหนก็ได้ให้จิตมันตั้งมั่น เอามากำจัดกิเลสอย่างกลางเห็นไหม เล่นเอาถนนไม่มีรถเลยโยมอย่าไปทำอย่างนั้นนะตอนนี้ตายจริงๆนะถนน โยมแบบเดียวมันก็ตายแล้วนะอย่าทำสมาธิอย่างนั้นถ้าทำได้ทำให้จิตตั้งมั่นมีความมั่นใจอ่ะ นะทำให้เป็น โยมเล่น ไปลึกอ่ะก็บอกเอาสมาธิก็ใช้มันไม่ประกอบด้วยปัญญาสัมปชัญญะมันไม่มีมันก็ไม่ใช่นะอย่างนั้นเรียกว่าสมาธิเป็นอธิปดี มันไม่ใช่ นะมันเป็นฌานที่ต้องทำในห้องแล้ว นี่อ่ะไม่เข้าใจบ้างวันนี้เวลาพอสมควรแล้ว กราบพระพร้อมกัน